รอบนี้นะคะ ราศีธาตุไฟมาแรงจังเลย มาอีกหนึ่งราศีแล้วนะคะ ราศีแม่ธาตุไฟนะ ชาวราศีเมษนั่นเองนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายนถึง 15 พฤษภาคม เอ้า มาดูกัน มีทั้งงานอินเตอร์ มีทั้งเธอไม่อยู่ <laughs> นะคะ มีทั้งแบบว่าต้องวุ่นวายกับเรื่องของงานนะ มันมีหลาย feel มากนะคะ มาดูในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะ มองว่าไพ่ที่โดดเด่นที่สุดในรอบเนี้ยทั้ง 3-4 ใบเลยเนี่ย จะเป็นในส่วนของการงานของคุณเนาะ คืองานในรอบของเดือนกันยายนเนี้ย มีความเป็นไปได้อย่างสูงมากที่ชาวราศีเมษจะต้องทำงานและมีความข้องแวะข้องเกี่ยวกับชาวต่างชาติอะค่ะ นะคะ บางท่านเองนะคะ ถ้าไม่ได้วุ่นวายกับงานภาษามาก่อนเดือนนี้มันจะมีเกณฑ์ต้องทำงานแล้วมันต้องมีเอาสิ่งเหล่านี้มาใช้อะทั้งภาษาอังกฤษ หรือบางคนได้เพื่อนร่วมงาน ทีมงานเป็นคนอังกฤษอะไรแบบนี้นะคะ feel ประมาณแบบเกี่ยวข้องกับต่างชาติอะ มีนะคะ โอกาสค่อนข้างสูงที่ชาวราศีเมษบางท่านดีลงานในรอบของเดือนกันยายนนี้อาจจะได้เดินทางไกลไปถึงต่างประเทศนะคะ ไปทำเกี่ยวกับเรื่องของการงานในต่างบ้านต่างเมืองเลยนะคะ รวมไปถึง การที่มีโอกาสเซตทีมงานขึ้นมานะคะ ในรอบของการงานเนี่ยในรอบของเดือนกันยายนเนี่ยคือมีโอกาสมีทำงานแล้วทีมงานแบบ เหมือนเป็น dream team อะใช้คำนี้ก็ได้ทำงานแล้วมันเข้าขากันดี มันรู้สึกถูกใจตรงใจนะคะ มีตรงเนี้ยอยู่ที่สำคัญนะ บางท่านเองที่เป็นชาวราศีเมษเนี่ยแล้วอยู่ในองค์กรไหนก็ตามที่อาจจะมีในเรื่องของการทำยอดทำเป้าเนี่ย แนวโน้มอย่างหนึ่งที่ไพ่มันปรากฏนะคะ ถ้าเฮงเฮงพีคๆหน่อยนะ ก็มีโอกาสที่จะแบบ ทำได้ทะลุอะทำได้ตามเป้า แล้วมีโอกาสไปเที่ยวกันเป็นหมู่คณะด้วย นะคือชวนกันไปในองค์กรเนี่ยยกโขยงกันไปเลยไปเที่ยวไปไกลหน่อยนะ ไม่ได้เที่ยวใกล้ด้วยถ้าดูจากไพ่ที่ปรากฏนะคะ จะค่อนข้างแบบไปไกลนิดนึงอะนะบางท่านเองอาจจะได้แบบเขาเรียกว่าหมู่คณะที่ไปไม่ได้ไปรถบัสนะ <laughs> บางคนเนี่ยอาจจะได้แบบโอเคเราขึ้นเครื่องไปเที่ยวกันเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เหมือน feel ประมาณอย่างนี้เลย ถ้าดูจากไพ่ที่ปรากฏนะ มี เขาเรียกว่ามีความ happy ในเรื่องของงานนะ ถ้าบิบี้ดูจากตรงนี้นะคะ แต่ว่า ในคนที่ทำงานประจำอยู่ แล้วอย่างที่บอกไม่ค่อยได้ข้องแวะอะไรกับเรื่องราวของ ต่างชาติต่างภาษาเท่าไหร่อ่ะเดือนกันยายนเนี้ยมันจะค่อนข้างเด่นตรงนี้ขึ้นมานะคะ เช่น เดิมทีทำธุรกิจส่วนตัวค้าขายอย่างเงี้ยแล้วขายแต่ลูกค้า เจอส่วนใหญ่ก็ลูกค้าหลักเราเป็นคนไทย เดือนกันยายนเนี้ยอาจจะมีคนแปลกๆ <laughs> คำว่าคนแปลกๆ คือไม่ใช่คนพื้นถิ่นและไม่ใช่คนไทยแบบเราและอาจจะเป็นคนต่างชาติใช้ภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยนะคะ มาแล้วก็มาใช้บริการหรือมาซื้อสินค้าหรือบริการของเรา เพิ่มขึ้นนะคะ อันนี้ถ้าดูจากแนวโน้มของไพ่ที่มันปรากฏเนาะก็ถือว่าเป็นเรื่องดีๆในเรื่องของการงานของชาวราศีเมษเขานะคะ ทีนี้พอมาดูในเรื่องของการเงินนะคะ ในเรื่องของการเงินเองเนี่ยบิบี้มองว่ากันยายนเองเนี่ย มันมีโอกาส จะใช้คำว่าโอกาสดีไหมอะคือมันมีโอกาสที่จะเป็นไปได้อะนะในเรื่องของการเงินคือ คุณมีเงินแหละ แต่ทีเนี้ย พอไพ่ที่มันปรากฏเนี่ย มันมีโอกาสที่เงินที่คุณมีหรือเงินที่คุณตั้งใจเอาไว้ว่าจะเอาไปใช้กับเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะ เงินก้อนนั้นนะมันถูกใช้จ่ายออกไปแบบที่คุณรู้สึกว่าเสียไม่ได้ คุณรู้สึกเสียใจหรือว่าแบบผิดหวังกับการที่ต้องจ่ายเงินก้อนนั้นออกไปนะคะมันมีแนวโน้มของการที่ ต้องจ่ายเงินแล้วทำให้คุณรู้สึกเสียดายมากอะเหมือนคุณรู้สึกว่าถ้าเงินก้อนนั้นมันอยู่กับคุณนะมันจะเอาไปทำประโยชน์อะไรอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยแต่มันต้องจ่ายเพราะจุดๆๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องจ่ายเพราะอย่างนั้นอย่างนี้หรือคนนั้นคนนี้ โดยที่แบบเหตุผล ในการจ่ายตรงนั้นอะคุณไม่ได้รู้สึกว่าแบบยินดีที่จะจ่ายอะคุณนึกออกไหมคะแต่ไม่จ่ายก็ไม่ได้ไม่จ่ายมันไม่จบอย่างเงี้ยอะมันก็จำเป็นต้องดึงออกนะคะอันนี้คือแนวโน้มที่มันปรากฏในไพ่เนาะซึ่ง อีกด้านหนึ่งของไพ่ใบนี้เองมันก็บ่งบอกอีกนะในกรณีที่ชาวราศีเมษเองเนี่ย เป็นคนปล่อยเงินกู้สมมุตินะคุณปล่อยเงินกู้หรือว่ามีคนมาหยิบยืมคุณอ่ะอย่างนี้ละกันบางทีบางคนบอกว่าฉันไม่ได้เป็นเจ้าแม่หรือเจ้าพ่อเงินกู้จ้าฉันแค่เป็นมนุษย์ปกติทำงานปกติทั่วไปแต่พอมันพอมีกินมีใช้แล้วมันก็มีคนมาขอยืม เดือนนี้นะคะสิ่งหนึ่งที่ต้องบอกจากไพ่เนี่ยมันมีแนวโน้มคือคนที่มายืมอ่ะ เหมือนเขาแบบเขาหายเข้ากลีบเมฆไปก่อนอ่ะคุณนึกออกไหมเหมือนแบบหายไปกับสายลมปล่อยให้ลอยละลอย <laughs> อย่างนี้เลยนะละลอยไปกับสายลมก่อนแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยซึ่งคุณมีความรู้สึกว่า เอ้ยไม่ส่งข่าวเลยแล้วคุณเครียดอ่ะคุณนึกออกไหมเหมือนกับคุณมีความรู้สึกว่าเอ้าทำไมไม่บอกกันสักนิดนึงจะเลื่อนจ่ายหรือจะยังไงบอกสิแต่อย่าหายเข้ากลีบเมฆเพราะมันไม่ค่อยโอเคกับคุณนะคะในขณะเดียวกันถ้าชาวราศีเมษที่อยู่ในบริบทของคนที่เป็น ลูกหนี้เมื่อกี้เจ้าหนี้แล้วนะอันนี้ลูกหนี้นะคะ ก็ไพ่มันก็ guiding มาอย่างหนึ่งนะไพ่บอกว่า ถ้าคุณคิดว่าคุณจัดการ manage ในเรื่องของหนี้ได้คุณจ่ายได้คุณจ่ายหน่อยนะคะเพราะว่าจากไพ่ที่มันปรากฏเนี่ยคือเจ้าของหรือเจ้าหนี้อ่ะจะค่อนข้างรู้สึกทุกข์ใจเป็นอย่างมากกับการที่แบบ เขารอคอยนะคะรอคอยในเรื่องของการที่แบบ จะมียอดเงินอ่ะคืนกลับมาที่เขาอะไรตรงนี้นะคะไพ่มันก็จะบอกว่า มันจะเป็นฟีลประมาณอย่างนี้เลยนะคะคือ ค่อนข้างจะกังวลมากกินไม่ได้นอนไม่หลับเครียดกันเลยทีเดียวต้องใช้คำนี้นะในบริบทถ้าเราบังเอิญไปเป็นลูกหนี้ของใครเข้านะคะอันนี้คือไพ่มันบอกว่าสิ่งที่เราเป็นหรือสิ่งที่เราจะตัดสินใจทำใดๆก็แล้วแต่ในรอบของเดือนกันยายนมันจะส่งอิทธิพลกับอีกฝ่ายยังไงอันนี้คือสิ่งที่ไพ่มันสะท้อนขึ้นมาให้นะคะดังนั้นแล้วไม่ว่า ภาวะของ ใครที่เป็นชาวราศีเมษแล้วฟังบีบี้อยู่คุณจะอยู่ในบริบทไหนไปเตรียมรับมือจัดการกันให้ดีนะคะเพื่อให้หลายๆอย่างในชีวิตมันราบรื่นขึ้นด้วยนะในรอบของเดือนกันยายนนี้นะคะทีนี้เรื่องของความรักและความสัมพันธ์ คนโสดก็อยู่ในโหมดงานโหดมาก <laughs> นะคือ เหมือนกับเวลาก็คือตอนนี้โฟกัสกับเรื่องความก้าวหน้าของตัวเองเรื่องของการงานของตัวเองเรื่องของการ make money อ่ะเหมือนมันเป็น feel ประมาณอย่างนั้นนะคะบี้ไม่ได้เห็นจากการปรากฏของไพ่ว่าคุณจะมีเวลาหรือเอาความใส่ใจของตัวเองไปอยู่กับเรื่องราวของการเพ่งใครหรือดูใครขนาดนั้นนะเหมือนมีความรู้สึกว่าตอนนี้คิดแต่เรื่องของตัวเองเรื่องที่อยู่ตรงหน้าตักของตัวเองจัดการตรงนี้ให้สำเร็จก่อนดีกว่าเหมือน feel ประมาณอย่างนั้นเลยนะคะค่อนข้างจะ หลากหลายในเรื่องของการทำงานนะคะคือคุณจะโฟกัสกับอะไรก็ตามที่มันมีรายได้หลายทางอะนะคะแล้วคุณก็จะรู้สึกว่าการ เขาเรียกสติสมาธิอะไรของคุณจะไปจดจ่ออยู่กับตรงนั้นนะคะสำหรับคนโสดนะส่วนคนมีคู่เองบิบี้มองว่าเวลาแทบจะไม่ค่อย ได้ใช้ แบบหนุ่งหนิงกุ้งกิ้งหวานเจี๊ยบอะไรกับคู่ขนาดนั้นนะเหมือนกับว่าคุณมีความรู้สึกว่ามันมีเรื่องที่มันใหญ่กว่านั้นที่ต้องมาโฟกัสนะคะ นอนก็จะค่อนข้างดึกนิดนึงอะสำหรับชาวราศีเมษนะถ้าดูจากไพ่ตรงนี้นะคะเหมือนกับว่า ทำงานหามรุ่งหามค่ำเลยอะสู้งานสุดฤทธิ์อะอันไหนที่แบบมันก่อให้เกิดแบบตัวเงินตัวเลขขึ้นมาได้นี่คือคุณดีลหมดทุกอย่างเลยถ้าดูจากตรงนี้นะที่เห็นนะในหน้าไพ่ตรงนี้นะคะฉะนั้น เดือนนี้ถ้าเป็นไปได้ก็ลองจัดสรรเวลาทั้งเรื่องของงานที่จะเอามาทำนอกเวลาจากงานปกติแล้วเนี่ยนะคะก็ลองจัดสรรเวลาดูว่าจะมีเวลาไหนที่พอจะเติมความหวานในชีวิตคู่กับคนรักของตัวเองได้บ้างนะคะตรงนี้ก็ลองจัดสรรกันดูเนาะส่วนในเรื่องราวของสุขภาพค่ะเดือนนี้เองบีบี้มองว่าในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีเมษเนี่ยอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ เหตุเล็กๆน้อยๆนะคะหรือเหตุอะไรก็ตามอันเกิดจากของมีคมมีดก็ดีกรรไกรก็ดีอะไรแหลมๆคมๆอ่ะคุณระวังหน่อยนะคะระวังตรงนี้นิดนึงบางท่านเองนะคะในรอบของเดือนกันยายนนี้อาจจะมีการตัดสินใจ บางอย่างที่สำคัญเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพเช่น ถ้าคุณรู้สึกไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวบางอย่างมาก่อนหน้านี้แล้วไปพบปะคุณหมอมาแล้วพบแพทย์มาแล้วได้รับคำแนะนำในเชิงของการรักษามาเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ตัดสินใจ มันมีเกณฑ์นะคะที่ชาวราศีเมษในรอบของเดือนกันยายนบางท่าน คุณอาจจะตัดสินใจว่าโอเค วางแผน เรื่องของการผ่าตัด เรื่องของการเข้ารับการรักษาที่เกี่ยวข้องกับการผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะคะจะมีตรงเนี้ยข้องแวะเข้ามาด้วยนะคะในเรื่องราวของประเด็นเกี่ยวกับสุขภาพนะคะอาจจะมีการตัดสินใจเป็นเรื่องเป็นราวแล้วในรอบของเดือนกันยายนนี้นะคะโอเคค่ะหวังว่าคำพยากรณ์จากไพ่นะคะที่ปรากฏบนหน้าตักตรงนี้จะเป็นประโยชน์กับผู้คนนะคะที่เกิดในราศีเมษประจำในรอบของเดือน กันยายนนี้ด้วยนะคะเลือกรับเอาพลังงานไพ่ไปเนาะบอกเลยทุกครั้งการอ่านไพ่ของเราเป็นไพ่พลังงานรวมนะคะไม่ได้เฉพาะเจาะจงของใครคนใดคนหนึ่งนะฉะนั้นเราเลือกรับพลังงานไพ่ไปนะคะคุณผู้ฟังคะโอเคค่ะเดี๋ยวมาจับฉลากกันต่อใครหนอจะได้เป็นราศีถัดไป